สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องตูเกนโซกุดในช่วงของหมอรุตยิปซีนะ วันนี้เรามาดูดวงของชาวราศีพิจิกสำหรับคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนะฮะ ในช่วงของรายเดือนพฤศจิกายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการทำนายการดูเกี่ยวกับด้านการงานการเงินความรักสุขภาพและก็โชคลาภและข้อแนะนำสำหรับผมหมอรุตนะฮะและวิธีเสริมดวงของชาวราศีนี้พิจิกนั่นเองนะครับ เราไปดูกันดีกว่านะว่าชาวราศีพิจิก จะมีอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นงานโชคลาภนะครับดวงการงานของชาวราศีพิจิกนะครับ ก็ช่วงนี้การงานมั่นคงดีนะครับ ช่วงนี้งานอาจจะเยอะแล้วก็ค่อนข้างหนักหน่อยนะฮะเพราะว่าปลายปีกันละก็มีเกณฑ์เดินทางบ่อยเป็นผู้บุกเบิกเนี่ยถ้าเป็นสายบู๊ก็บู๊เลยนะฮะถึงไหนถึงกันแต่ลุยแล้วก็มีผลงานที่ดีแล้วก็ชนะ การทำถึงจะเกิดผลนั่นเองนะครับ ก็ ควรศึกษาหาข้อมูลในการทำงานนะฮะเอาไว้ทำงานเอาไว้แก้ปัญหานะฮะข้อมูลทุกอย่างคือขุมพลังของคุณเองมันคือพลังงานที่จะทำให้คุณโดดเด่นในเรื่องการงานเป็นอาวุธในการที่จะต่อสู้กับผู้คนรอบด้านนะฮะระวังเรื่องความใจร้อนใช้อารมณ์ใช้ให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะครับถ้าใช้ผิดจะกลายเป็นปัญหาทันที อนาคตของงานก็คือจะราบรื่นขึ้นสมปรารถนาในสิ่งที่หวังสิ่งใดสิ่งนั้นครับไปดูด้านการเงินมีรายได้ดีจากฝีมือตนเองนะฮะยิ่งทำยิ่งได้ถึงงานจะหนักแต่ก็มีเงินเก็บมีทรัพย์สินพร้อมที่จะลงทุนออกดอกออกผลกำไรงามแน่นอนครับมีโชคดีโชคลาภอาจจะรวยแล้วหรือกำลังจะรวยใช้เงินเปย์ตัวเองนะครับ ได้เงินมาหลายทาง อาจจะลงทุนหลายๆด้านเกณฑ์กำไร หลายๆด้านนะครับมีช่องทาง ทางการเงินที่ดีหลายด้านนั่นเอง ได้ผลตอบแทนจากเงินที่ออกดอกออกผล สิ่งที่มีค่าอาจไม่ใช่เงินเท่านั้นนะฮะก็คืออาจจะเป็นอสิงหาหรือคุณค่าทางใจที่สำคัญต่างๆและคุณเองมีดวงจิตอธิษฐานขอพรแรงนะฮะอย่าลืมขอบคุณทุกครั้งในสิ่งดีๆที่คุณได้รับมันมานะฮะขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมันนะครับ ส่วนดวงในเรื่องความรักของคนโสดเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน โสดมีรักแน่นอนแต่คนที่มีแฟนกลับมาโสดอาจเพราะความใจร้อนของตัวคุณเองนั่นเองนะฮะ รักเร็วก็อาจเปลี่ยนใจเร็ว ถ้ารับรักและมีความสัมพันธ์เร็วอาจเปลี่ยนใจโดยเร็วเช่นกันครับระวังนะฮะ และรักเก่าอาจจะหวนกลับคืนมาหรือคนไกลอาจจะกลับมานั่นเองจะอยู่ได้ยืดยาวกว่าคนที่มีคู่ ส่วนคนที่ห่างกันเพราะการเดินทางควรติดต่อกันบ้างนะฮะ ติดต่อกันดีๆ ถ้าห่างนานหรือมีปัญหาอยู่อาจเลิกลาหรือล้างลากันได้ง่ายๆเลยนะฮะ บางคู่เป็นคู่ผูกพันสไตล์เพื่อนชีวิตนั่นเองอยู่กันแบบเพื่อนๆไร้สไตล์นะครับ ด้านสุขภาพแข็งแรงดีนะฮะกูดฮะ ยังไงก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนคำแนะนำของหมอรุตให้มีความอดทนอดกลั้นให้มากๆนะฮะ ในด้านของอารมณ์ อย่าย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคที่เข้ามาเด็ดขาดนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็นด่านสำคัญที่จะทำให้คุณไปสู่ความสำเร็จ นั่นเองนะฮะ อย่าเพิ่งเลิกกลางคันล่ะครับ แล้วก็สิ่งที่ควรแนะนำก็โมบาย ท่อโลหะนะให้มีเสียงกิ้งกิ้งประมาณหกแท่งหรือแปดแท่งแขวนไว้ทางทิศตะวันตก เฉียงใต้ของบ้านฮะ เพื่อเสริมชะตาชีวิตให้หน้าที่การงานการเงินของคุณและมีคนอุปถัมภ์ ที่ดีๆสำหรับชาวราศีพิจิกนี้นะฮะ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคนราศีอะไร อย่าลืมติดตามคอมเมนต์ ซับสไครบ์ติดตามกันนะฮะ แล้วก็ใครมีอะไรจะปรึกษา คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ทุกคลิปเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ